อยู่ด้านในนะครับ มันทำซูเปอร์ลีนให้เป็น ร่อง Fusheng HTA-100 เครื่องเสียงดัง อันเนี้ยมันมีแรงดันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพอมันสตาร์ทอีกรอบนึงเนี่ยรอบเนี้ยจะไม่ค่อยดังนะ ไม่ดัง ศูนย์บาร์เลยไม่มีแรงดันอยู่ในถังนะ มันจะ ดังลั่นเลยไม่รู้มาจากอะไร น่าจะเป็นชุดท่อเนี่ยเดี๋ยวต้องรื้อแล้ว แต่เครื่องใช้งานดีนะไม่มีปัญหา ใช้งานเดินปกติไม่มีอะไรเลยมีปัญหาแค่ตอนเช้าอย่างเดียวตอนเช้าไม่ใช่มีปัญหาแค่ตอนเช้าคือมีปัญหาแค่ตอนลงหมด เรา ปล่อยลง test อีกที ตัวนี้ลูกวาล์วเปลี่ยนหมดแล้วไม่หายเช็ควาล์วก็เปลี่ยนแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นที่เช็ควาล์วไม่ใช่ลูกวาล์วก็ไม่ใช่แต่พอปล่อยลงหมดปุ๊บถ้าเราสตาร์ทอีกที ดังเหมือนเดิม ลูกบัก ลอง test ทีนึง อย่างนี้ก็ไม่ต้องสืบ รื้ออย่างเดียว กับที่เราเจอก็คือตอนที่แรงดันมันเป็นศูนย์นะครับแรงดันในถังเนี่ยเป็นศูนย์ เวลาเปิดเครื่องแล้วเนี่ยเครื่องมันสตาร์ทเสียงดังนะครับมันมีแรงดันขึ้นมาได้สักประมาณ 0.5 บาร์หรือ 1 บาร์นะครับมันก็ทำให้เสียงตัวชุดหัวปั๊มเนี่ยเงียบลงนะครับ แล้วพอเราหยุดเครื่องนะครับพอหยุดเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยมันมีแรงดันอยู่ในถังอยู่แล้วนะครับพอสตาร์ทอีกทีเสียงก็เงียบไปนะครับอย่างที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองรื้อดูนะครับว่าชุดลูกปืนหน้าหลังนะครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับโดยการชักเสื้อกลางขึ้นมานะครับเพราะว่าจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองชักเสื้อ ชุดนี้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชุดลูกปืนหน้าหลังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาลุยกันครับ นี่ไงเจอแล้วรู้โลกเลยโอ้ย มาอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ดังทนไหวแม่ทางนี้ไม่ต้องคิดมากเปลี่ยน ลูกปืนชุดนี้เดี๋ยวมาถอดดูกันมาถอดดูว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ปอนไปอย่างนี้นะครับ สลักตายเลยไหมเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวสลักถอดไม่ได้ต้องถอดทั้งก้านโอเคเดี๋ยวถอดทั้งก้านดีกว่า
ก็จบกันไปนะครับกับงานตรวจเช็คเครื่องปั๊มลม Fusheng HTA-100 ครับ อาการที่เจอก็มีเสียงดังผิดปกติตอนที่เครื่องไม่มีแรงดันนะครับ แต่พอแรงดันขึ้นมาอยู่ที่ 0.5 ถึง 1 บาร์ครับ เสียงก็ค่อยๆเงียบลงนะครับ หลังจากนั้นครับผมก็ทำการถอดตรวจเช็คก็พบว่าลูกปืนตรงก้านสูบของหัวอัดลูกเล็กแตกนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเสียงดังตั้งแต่ตอนเครื่องเริ่มทำงานครับ ความเสียหายไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ ก็ลามไปถึงลูกสูบเป็นรอย สลักเป็นรอย เสื้อสูบก็เสียหายครับ ส่วนก้านสูบเนี่ยเสียรูปไปเลยครับ และเพลาข้อเหวี่ยงก็มีรอยครับ แต่ว่าก็ยังพอแต่งได้อยู่นะครับ โชคดีนะครับที่จุดอื่นที่ผมตรวจเช็คแล้วยังอยู่ในสภาพที่ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับ งานนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับการตรวจเช็คก่อนที่เครื่องจะเสียหายหนักไปกว่านี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากเช็คให้ชัวร์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ